สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 24 กันยายน 2564 เราอยู่ในคู่ทองคำนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมา ให้ไอเดีย เพิ่มในการเทรดนะครับ ก็เป็นคลิปสำหรับการศึกษานะ จะอธิบายว่าทำไมถึงให้สัญญาณ sell นะครับ บริเวณนี้ โอเคนะครับ ก็มาเริ่มกันที่อันที่สำคัญที่สุดก่อนเลยก็คือการดูเทรนด์นะครับ กราฟเนี่ยแต่ก่อนนะครับเขามีเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ นี่คือ time frame H1 นะครับ ทำ low ทำ high ทำ low ทำ high ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตามทฤษฎีของ Dow Theory เนี่ยครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นขาขึ้นนะครับ สังเกตว่าตอนที่กราฟเนี่ยเขามาบริเวณนี้นะครับ เมื่อวานเนี่ย นะครับ กราฟเข้ามาบริเวณนี้ผมให้สัญญาณ buy นะครับ โอเคไหม แล้วเราก็ TP กันนะครับที่ TP1 นะครับที่ตรงนี้ โอเคนะ TP1 ประมาณสัก 1,200 จุดนะครับ ผมก็เก็บกำไรไปแล้วก็บอกให้ทุกคนปิดนะครับ ทีนี้ ผมมองว่ามันจะขึ้นต่อนะ เพราะว่า ตัวของราคาเนี่ยเขาดันขึ้นไปนะครับ แล้วก็เขายังไม่ทำลาย low ตรงนี้ โอเคไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขามาทำลาย low ตรงนี้ ผมจะตีว่ามันเป็นขาลงทันที ทีนี้เกิดอะไรขึ้นครับ กราฟเขาไป TP เราใช่ไหม แล้วก็โชคดีมาก นะครับ ใครที่ปิดเนี่ยก็เรียบร้อยทำกำไรไป นะครับ ทีนี้กราฟมันมาชนตรงนี้ครับ มันเป็น king นะ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลัง แล้วกราฟก็ลงมาครับ ทีเนี้ยพอเขาลงมาตรงเนี้ยมัน break trend นะครับ มัน break low ตรงเนี้ย เราเลยถือว่ามันเป็นขาลงทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ที่เราจะ buy กันเนี่ย เราจะไม่ buy แล้วนะครับ นะพอมัน break trend เนี้ยเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องเล่นก็คือ เราจะต้องเล่นขา อะไรครับ เป็น sell เท่านั้น โอเคไหม เป็น sell เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะรอกันที่ตรงไหนครับ ดูนะครับ key ที่สำคัญก็คือเป็น demand zone หรือ supply zone นะครับ เราจะเห็นตรงนี้นะครับ เป็น drop base แล้วก็ drop นะครับ ซึ่งตรงนี้มันซ่อนอยู่ใน M5 นี่นะครับ บริเวณเนี้ยเล็กๆ บริเวณเนี้ย เนี่ยนะครับ base ตรงนี้เนี่ย ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเราไปขยายดูใน time frame M15 หรือว่า M30 เนี่ย ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะเรียกว่า king นะ เราจะเรียกว่า king นะครับ โอเคไหม ทีนี้ พอเรามีตัวของ base นะครับ drop base drop เนี่ย หรือว่า supply zone แล้วเนี่ย เรามองไปทางด้านซ้ายมือ เราจะสังเกตเห็นตัวของแนวต้านนะครับ ตัวของแนวต้าน ซึ่งเคยเป็นแนวรับมาก่อน โอเคไหมนะครับ support become resistance นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขอันที่ 1 เลยนะครับ ก็คือเทรนเนี่ยมันเป็นเทรนขาลงเราเล่น sell อันต่อมาก็คือเรามี drop base drop โอเคไหมครับ ที่ซ้อนทับกับตัว resistance 1 และ 2 นะครับ ทีนี้มีอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือ ถ้าเรากาง Fibo เนี่ยครับกาง Fibo นะครับ ตัวนี้นะ100อยู่บนนะครับ0อยู่ล่าง ตรงนี้คือราคาที่ 50 กับ 61.8 ซึ่งเป็นราคาที่น่าสนใจในการเข้าเทรดนะครับ ซึ่งถือว่าถ้าเกิดว่าราคามันขึ้นไปตรงนี้โอ้ยราคาดีเว้ย ถ้าเจ้าจะทุบลงมาอีก เขาจะทุบลงประมาณนี้นะครับ 50 ถึง 61.8 โอเคไหมครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับมี Fibo นะ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยนะครับ ตัวของ Trend Line นะครับ ที่ลากมาจาก high ตรงนี้เนี่ยนะครับ กับ high ตรงนี้เนี่ย ถ้ากราฟเขาขึ้นไปพอดีแบบเนี้ยนะครับปึ๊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 บ บริเวณแถวเนี้ยนะครับ ขึ้นไปตรงเนี้ยพอดีเนี่ย มันเอียงๆนิดนึง ขึ้นไปประมาณนี้พอดี จะเป็นอะไรที่สวยมากนะครับ เขาก็จะชน Trend Line เพราะว่า Trend Line ก็เป็นหนึ่งในแนวต้านหรือว่าแนวรับนะครับ อีกประเภทหนึ่งโอเคครับ อันนี้ก็คือเหตุผลทั้งหมดนะครับ แล้วก็ TP เนี่ยอยู่บริเวณนี้นะครับโอเค TP เนี่ยก็อยู่บริเวณเหนือเบี้ยวเลย อยู่บริเวณเหนือตัวของ base ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวของ drop base drop อีกที่หนึ่งนะ ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ TP ที่ 1 นะครับ แล้วก็ TP ที่2เนี่ยก็คืออยู่เหนืออยู่ต่ำกว่า low ก่อนหน้าได้เลยนะครับ lower low ตรงนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่ากราฟมันเป็นเทรนขาลง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะแบ่งปิดนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาราคาเขาน่ารักนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันศุกร์นะ เขาจะน่ารักกับเราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าถ้าเขาน่ารักนะครับ ผมก็จะเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดบริเวณนี้ก่อน 50% แล้วก็รันอีก 50 นะครับ เพราะว่ามันเป็นขาลงที่ค่อนข้างสวยงาม โอเคนะครับตรงนี้ก็ศึกษาเพิ่มเติมใครมีตรงไหนไม่เข้าใจก็ลองไป search ดูใน YouTube นะครับ พวกนี้เป็นความรู้สากลนะครับ เราสามารถที่จะ search ดูได้นะครับ โอเค แล้วก็เอาเทคนิคต่างๆเนี่ยมารวมกันประกอบกันนะครับ การเทรดแบบนี้จะเรียกว่าเป็น multi factor นะครับ หรือว่าเป็นปัจจัยที่ซ้อนทับกันหลายๆอันนะครับ แล้วเราก็หาจุดที่ใช่ในการเข้าเทรดครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีกำไรนะครับ แล้วก็เอากำไรนี้ออกไปใช้ชีวิตกันนะครับ สวัสดีครับ
Preview.